กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนางพญางูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ถ้ำในป่าลึก ซึ่งนางนั้นได้ปกครองงูทั้งหมด ต่อมาพื้นที่ของนางถูกชาวบ้านลุกล้ำ เข้าไปอาศัยอยู่ ทำให้นางต้องพาเหล่าบริวารงูอพยพ เพราะเกรงว่าบริวารของตนนั้นจะได้รับอันตรายจากพวกมนุษย์ จึงอพยพไปที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำ และห่างไกลจากพวกมนุษย์ ทำให้บนเกาะนี้มีงูมากมาย ต่อมาวันหนึ่งมีหญิงสาวชื่อแก้วออกไปหาปลากับพ่อที่ทะเล วันนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน มีลมพายุรุนแรง ทำให้แก้วตกเรือ แล้วโดนกระแสน้ำพัดไปที่เกาะงู เมื่อนางฟื้นขึ้น นางก็เดินไปรอบๆเกาะเพื่อที่จะไปหาน้ำดื่ม ระหว่างทางที่นางเดินไปนั้นมีแต่งู นางกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่งูพวกนั้นก็ไม่ได้ทำร้ายนางเลย มีงูบริวารตัวหนึ่งตกใจ ที่ได้เห็นหญิงสาวพลัดหลงเข้ามาในดงงู กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อพวกพ้อง จึงนำเรื่องนี้ไปบอกกับนางพญางู นางพญางูจึงบอกไปว่า พวกเราไม่อยากฆ่าหรือทำร้ายมนุษย์เลย แค่อยากอยู่อย่างสันติบนโลกใบนี้ แต่ว่าเมื่อนางมนุษย์คนนั้นได้มาพบที่อยู่ของพวกเรา เกรงว่าอนาคตจะเป็นอันตรายต่อเหล่าบริวาร ข้าอยากจะไปพบกับนางคนนี้ จากนั้นนางพญางูก็เข้าไปพบกับผู้หญิงคนนั้น แก้วตกใจจนล้มลงที่เห็นผู้หญิงรูปร่างครึ่งบนเป็นมนุษย์ ครึ่งล่างเป็นงู นางพญาก็รีบบอกแก้วไปว่า ไม่ต้องกลัว เราไม่ทำร้ายเจ้าหรอก เราแค่อยากมาคุยกับเจ้าว่า เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร แก้วจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง นางพญางูจึงบอกแก้วไปว่า เราและเหล่าบริวารอยากอยู่ที่นี่อย่างสันติ ไม่ต้องการให้มนุษย์รู้ที่อยู่ ถ้าเจ้ารับปาก เราจะให้ทองคำกับเจ้า และสัญญาว่าจะไม่ทำร้าย เมื่อแก้วได้ยินดังนั้นก็ดีใจ และรับปากว่าจะไม่บอกใครเรื่องนี้ นางพญางูก็ได้พาแก้วกลับมาส่งที่บ้าน และได้กำชับอีกว่า เจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาด ฉันสัญญาจ้ะว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร แก้วยืนยัน เมื่อแก้วกลับมาบ้านก็ดีใจ เพราะได้ทองก้อนโตกลับมา พ่อแปลกใจจึงถามแก้วว่า เอ็งไปเอาทองมาจากไหน แก้วตอบว่า ตอนที่ฉันโดนกระแสน้ำพัดไป พอฉันฟื้นขึ้นมา ฉันก็เห็นทองคำอยู่ข้างฉันจ้ะ ทองคำที่แกเห็นคือที่ไหนหรือแก้ว อืม ฉันจำไม่ได้หรอกจ้ะ เพราะมันไกลมาก แก้วพยายามตอบปฏิเสธไป เมื่อได้ฟังดังนั้น พ่อก็เสียดายที่ลูกสาวจำสถานที่นั้นไม่ได้อีกแล้ว ต่อมาแก้วกับพ่อจึงเอาทองคำนั้นไปขาย เพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน แต่ได้เงินมาไม่นาน เงินนั้นก็ต้องหมดไป เพราะพ่อแก้วเอาเงินไปเล่นการพนันจนหมดตัว และเป็นหนี้ วันหนึ่ง เจ้าหนี้จึงบอกกับพ่อแก้วว่า ถ้าไม่มีเงินมาคืนจะให้ลูกสาวมาใช้หนี้แทน แก้วเมื่อได้ฟังคำขู่จากเจ้าหนี้ก็ตกใจ วันต่อมาตนจึงเดินทางไปหานางพญางูเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ นางพญางูเมื่อได้ฟังคำที่แก้วพูดก็เห็นใจ และรับปากว่าจะช่วยแก้ว และให้ทองคำมาอีกหนึ่งก้อน ตั้งแต่นั้นมาแก้วกับนางพญางูก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ระหว่างทางที่แก้วกลับมาบ้าน ก็ได้มาเจอกับเจ้าหนี้พอดี แก้วจึงบอกว่าตนนั้นมีเงินที่จะใช้หนี้แล้ว และแก้วก็เอาทองคำนั้นให้กับเจ้าหนี้ไป แต่เจ้าหนี้นั้นเป็นคนโลภและขี้โกง มันไม่ยอมและบอกกับแก้วว่า อีนางแก้ว ข้าอยากได้แกมาทำเมีย แก้วไม่ยอมจึงเกิดการทะเลาะและต่อสู้กัน ขณะนั้นเองได้มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อทศผ่านมาเห็น จึงได้เข้าไปช่วยแก้วไว้ พวกนั้นสู้ทศไม่ได้ เพราะทศเป็นทหารเก่งการต่อสู้ จึงยอมแพ้และสัญญาว่าจะไม่มาทำร้ายแก้วอีก แก้วประทับใจในตัวทศมาก อีกทั้งทศยังเป็นผู้ชายที่รูปร่างหน้าตาดี ทำให้แก้วแอบชอบทศขึ้นมา ทศอาศัยอยู่กับแม่ที่ป่วยจนตาบอด เขาจึงต้องลาออกจากราชการเพื่อมาดูแลแม่ ทศเป็นผู้ชายจิตใจดี กตัญญูและรักแม่มาก จึงไม่ค่อยสนใจเรื่องผู้หญิง ระหว่างนั้นแก้วก็ได้แอบสืบเรื่องของทศอย่างลับๆ ทำให้รู้ว่าทศนั้นลาออกจากงานเพื่อมาดูแลแม่ที่ป่วย แก้วอยากจะช่วยเหลือทศ เพราะรู้ว่าครอบครัวของเขานั้นฐานะปานกลาง ทำให้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย และตนจะได้เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อทศ วันต่อมาแก้วจึงเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากนางพญางูอีกเช่นเคย และนางพญางูก็ช่วยเหลือแก้ว เพราะคิดว่าแก้วเป็นเพื่อนที่ดี เมื่อแก้วนำเงินมาให้ทศ ทศจึงบอกกับแก้วไปว่า ขอบใจมากนะที่ช่วย ถ้าหาเงินได้เมื่อไหร่ฉันจะรีบมาคืน ไม่ต้องนำมาคืนฉันหรอกจ้ะพี่ทศ ฉันยินดี แก้วตอบ แต่ทศนั้นก็ปฏิเสธ เพราะตนไม่อยากติดหนี้บุญคุณใคร และทุกครั้งที่เขามีปัญหาเรื่องเงิน แก้วก็จะเข้ามาคอยช่วยเหลือตลอด ทำให้เขาเริ่มสงสัยว่า แก้วนั้นฐานะก็พอๆกับตน แต่หาเงินจำนวนมากมาจากไหน วันหนึ่งทศจึงทำทีว่าจะมาขอยืมเงินแก้วอีก และเขาก็ได้แอบสะกดรอยตามแก้วไป เมื่อตามไปถึงเกาะ ทศก็ตกใจ มองไปทางไหนก็มีแต่งู และสิ่งที่ทำให้เขาตกใจไปมากกว่านั้นก็คือ ภาพที่เขาเห็นแก้วคุยกับผู้หญิงที่รูปร่างเป็นงู ขณะที่แก้วคุยกับนางพญางูอยู่นั้น บริวารก็ได้บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแอบสะกดรอยตามแก้วมาที่เกาะ เมื่อทศได้ยินดังนั้นก็รีบวิ่งหนี แต่นางพญางูได้ใช้หางลัดไว้ และบอกว่า เจ้า เจ้ามาที่นี่ได้อย่างไร ทศจึงสารภาพไปว่า ขอโทษที่ทำให้ตกใจ แค่อยากรู้ว่าแก้วนั้นไปเอาเงินมาจากไหนจึงแอบตามมา และแก้วก็ขอร้องว่า อย่าทำร้ายพี่ทศเลยจ้ะ พี่ทศเป็นคนดี อีกทั้งต้องดูแลแม่ที่ป่วย นางพญางูจึงบอกกับทศไปว่า อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร แล้วเราจะไว้ชีวิตเจ้า ทศเมื่อได้ยินดังนั้นก็รับปากนางพญางู นางพญางูก็ได้พาพวกเขาทั้งสองกลับมาส่งที่บ้าน เมื่อทศนั้นกลับมาถึงบ้าน เขาก็นอนไม่หลับ เพราะในหัวมีแต่หน้านางพญางู เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคิดถึงแต่หน้านาง ทั้งๆที่มีผู้หญิงมากมายเข้ามา แต่ตัวเองก็ดันไปชอบงู เขาจึงคิดไปเองว่า อาจจะเป็นเพราะมนตราไสยเวทของนางพญางูก็เป็นได้ เช้าวันรุ่งขึ้นทศจึงเข้าไปวัดเพื่อไปขอน้ำมนต์กับหลวงพ่อ คิดว่าน้ำมนต์คงจะช่วยชำระล้างมนตาได้ ก่อนกลับหลวงพ่อได้เตือนทศว่า โยมทศเป็นคนดี แต่ชาตินี้มีกรรมหนักที่ต้องชดใช้ ทศได้ยินก็ตกใจจึงถามไปว่า กรรมอะไรหรือขอรับหลวงพ่อแล้วแก้ได้ไหมครับ กรรมมันก็เหมือนเงาตามตัว ถ้ามาถึงจะวิ่งหนียังไงก็ไม่พ้น ให้โยมทศแผ่เมตตาให้คู่กรรมคู่เวรเยอะๆนะ หลวงพ่อบอก เมื่อกลับมาถึงที่บ้าน ทศก็เอาน้ำมนต์มาราดที่ตัวและดื่มกิน แต่เขาก็ยังคงคิดถึงนางพญางูอยู่เหมือนเดิม เมื่อทนความคิดถึงไม่ไหว จึงได้เดินทางไปหานางพญางู ทศได้ตัดสินใจบอกนางพญางูกับเรื่องในใจของตน นางพญางูในใจลึกๆแล้วก็รู้สึกกับทศไม่ต่างกัน แต่ต้องปฏิเสธไป เพราะรู้ว่าแก้วนั้นก็แอบชอบทศอยู่ จึงบอกไปว่า คนกับงูรักกันไม่ได้ แต่ทศก็ยังยืนยันคำเดิม และเขานั้นก็พยายามพิชิตใจนางงู จึงบอกไปว่า ตั้งแต่เกิดมาข้าก็ไม่สนใจและคิดเกินเลยกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน แต่กับเจ้าข้ารู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกพบ และข้าก็ไม่รังเกียจที่เจ้าเป็นงู และทศก็ไปมาหาสู่กับนางพญางูบ่อยขึ้น ความผูกพันของเขาทั้งสองก็เริ่มก่อตัวทีละน้อย จนในที่สุดก็เกิดเป็นความรัก แก้วนั้นสังเกตว่าต่อให้ตนนั้นจะดีกับทศสักแค่ไหน แต่ทศนั้นก็ไม่รู้สึกพิเศษอะไรกับตน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ แก้วคงจะคิดข้างเดียว จึงตัดสินใจไปสารภาพรักกับทศ แต่ทศนั้นก็ได้ปฏิเสธไป เมื่อแก้วได้ถามทศว่าทำไมถึงไม่ชอบในตัวเขา ทศก็ได้บอกไปว่า หัวใจของเขานั้นได้มอบให้กับใครคนหนึ่งไปแล้ว แก้วเสียใจมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะตนคิดมาตลอดว่า บนโลกใบนี้ไม่มีใครรักทศเท่ากับตนอีกแล้ว และตนก็ไม่สามารถรักใครได้อีกเช่นกัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังค้างคาในใจ แก้วอยากรู้ว่าผู้หญิงที่เป็นเจ้าของหัวใจทศเขาคือใคร วันหนึ่งแก้วจึงได้ไปแอบดูทศและสะกดรอยตามเขาไป ภาพที่แก้วได้เห็นก็คือ ทศได้โอบกอดกับนางพญางู ซึ่งเป็นเพื่อนรักของเขา ในใจแก้วทั้งเจ็บและแค้น ไม่คิดว่าเพื่อนจะทำกันได้ลง ร่างกายของแก้วชาไปทั้งตัว ทั้งโกรธ ทั้งเกลียด ทั้งรัก ความรู้สึกนี้ปะปนรวมกันไปหมด เมื่อแก้วกลับมาถึงที่บ้าน เขาก็ได้วางแผนที่จะกำจัดนางพญางู เพราะตนคิดว่า เมื่อไม่มีนางพญางูแล้ว ทศก็อาจจะหันมาชอบตน เย็นวันนั้น เขาได้ไปบอกกับชาวบ้านว่า ทุกคนอยากรวยกันหรือเปล่าจ๊ะ ฉันจะพาไปเอาทองคำที่เกาะกลางน้ำ แต่เกาะนั่นน่ะ มีนางพญางูเฝ้าอยู่ ถ้าฆ่ามันได้ ทองนั้นก็จะเป็นของพวกเราทั้งหมด ชาวบ้านได้ยินดังนั้นก็ดีใจ เพราะเคยเห็นแก้วเอาทองคำไปแลกเป็นเงิน แก้วจึงบอกหมอผีในหมู่บ้านไปด้วย เพื่อสู้กับนางพญางู และแก้วก็ได้คิดแผนการไว้ว่า จะเผางูให้ตายทั้งเกาะ เพื่อให้นางรับรู้ถึงการสูญเสียคนรักไปว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อถึงเกาะ แก้วก็ให้คนนำน้ำมันไปเทตามจุดต่างๆ จากนั้นก็ใช้ไฟเผา งูทั้งหลายก็เลื้อยหนีตาย แก้วสั่งว่าถ้ามันเลื้อยลงน้ำก็ให้ใช้เสียมสับ พญางูรับรู้ได้ถึงอันตรายก็รีบออกไป แล้วพูดกับแก้วและชาวบ้านว่า พวกเจ้ามาทำร้ายเราทำไม เราไปทำอะไรให้ ข้าก็แค่อยากได้ทองคำที่เจ้าเก็บไว้ หมอผีพูด นางพญางูจึงตอบว่า พวกเจ้าทำร้ายบริวารของข้า แม้เพียงทองสักเสี้ยวข้าก็จะไม่ให้ แก้ว ทำไมเจ้าถึงทำร้ายข้า แก้วจึงตอบไปว่า เพราะเจ้า เจ้าหักหลังข้า เจ้าแย่งคนที่ข้ารักไป จากนั้นแก้วก็บอกให้หมอผีจัดการนางพญางู หมอผีได้ร่ายเวทมนต์ต่อสู้กับนางพญางู และได้ใช้ยันพญาครุฑทำให้นางพญางูหมดแรง ขณะนั้นเองทศได้มาหานางพญางู และเห็นเหตุการณ์พอดี ทศจึงเข้าไปทำลายยัน และรีบบอกให้นางพญางูรีบหนีไป หมอผีจึงบอกให้ชาวบ้านจับทศเป็นตัวประกัน และบอกนางพญางูว่า ถ้าเอ็งหนีไปข้าจะฆ่าไอ้ทศ ทศตะโกนบอกนางพญางูไปว่า รีบหนีไปไม่ต้องห่วงฉัน เมื่อเห็นว่านางพญางูลังเลที่จะไป ทศจึงได้เข้าไปแย่งมีดชาวบ้านที่ขู่ตนไว้ แต่อนิจจาช่วงที่ยื้อแย่งกันอยู่นั้น มีดก็ได้แทงเข้าไปที่ทศ แก้วเห็นดังนั้นก็ร้องโฮรีบวิ่งเข้ามาช่วย แต่ทศนั้นก็ค่อยๆหมดลมและจากไปในที่สุด นางพญางูกรีดร้องด้วยความเสียใจ แล้วรีบเลื้อยเข้ามาหาทศ หมอผีได้ใจรีบใช้ยันพญาครุฑสะกดไว้ เมื่อเห็นนางพญางูอ่อนแรง ก็ให้ชาวบ้านจับนางเพื่อที่จะเผา ขณะที่หลวงพ่อท่านกำลังกวาดใบไม้อยู่นั้น วิญญาณทศได้มาขอความช่วยเหลือ หลวงพ่อจึงนั่งสมาธิและใช้จิตที่ฝึกดีแล้วนำไป เมื่อถึงสถานที่เกิดเหตุ หลวงพ่อก็บอกให้ทุกคนหยุด ชาวบ้านทุกคนรวมทั้งหมอผีก็หยุด หลายคนแปลกใจว่าท่านเดินทางมาถึงที่นี่ได้อย่างไร หลวงพ่อก็ได้พูดขึ้นว่า อาตมาขอบิณฑบาตโยม ชีวิตใครใครก็รัก การเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นมันเป็นบาป ชาวบ้านก็บอกไปว่า นางพญางูตนนี้ ถ้าเราไม่ทำร้ายมัน อีกหน่อยมันก็จะทำร้ายเรา แล้วนางพญางูตนนี้เคยทำร้ายใครไหม หลวงพ่อถามต่อ ชาวบ้านทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูด เพราะนางพญางูไม่เคยทำร้ายใคร หลวงพ่อก็บอกต่ออีกว่า มนุษย์ต่างหากที่มีความโลภแล้วไปเบียดเบียนเขา ชาตินี้ทำเขาไว้ ชาติหน้าเขาก็มาฆ่าคืน ชาวบ้านเมื่อได้ยินสิ่งที่หลวงพ่อพูดก็กลัว จึงไม่มีใครอยากจะทำต่อ และผู้ใหญ่บ้านก็กราบขอบคุณหลวงพ่อที่ได้เตือนสติ และชักชวนชาวบ้านกลับ แต่แก้วนั้นก็ยังคงกอดร่างทศไว้ไม่ไปไหน หลวงพ่อจึงบอกแก้วและนางพญางูว่า ชาติที่แล้วพวกเองเป็นพี่น้องกันและรักกันมาก แต่ต้องมาเป็นศัตรูกัน ก็เพราะว่ารักผู้ชายคนเดียวกัน นั่นก็คือไอ้ทศในชาตินี้ ชาตินั้นโยมทศเป็นคู่หมั้นของแก้ว ที่พ่อแม่ได้มั่นหมายกันเอง แต่โยมทศนั้นไม่ชอบแก้ว คนที่โยมทศชอบก็คือน้องสาวของแก้ว นั่นก็คือนางพญางู ชาตินั้นแก้วโกรธและสั่งให้พราหมณ์สาปน้องสาวให้กลายเป็นงู เพราะคิดว่าน้องสาวกลายเป็นสัตว์ประหลาดจะได้อับอายผู้คนรังเกียจ แต่สุดท้ายชาตินี้โยมทศก็ไม่รักตนเหมือนเคย ทุกข์เพราะรักมากแล้วนะแก้ว ข้ามชาติทีเดียว ชาตินี้พวกเองจงให้อภัยซึ่งกันและกันเถอะ และหลวงพ่อก็เดินจากไป หลายวันผ่านไป ก็เริ่มปล่อยวางได้มากขึ้น อีกทั้งได้ฟังคำที่หลวงพ่อเตือน ทำให้แก้วมีสติ และเข้าไปกราบหลวงพ่อเพื่อที่จะขอถอนคำสาปให้น้องสาว หลวงพ่อบอกแก้วว่า คำสาปนี้อยู่ที่แก้ว ถ้าแก้วอโหสิให้ มนตราก็คลายออก แก้วสำนึกผิดที่ตนนั้นมีส่วนทำให้ทศต้องตาย นางก็ดูแลแม่ทศ และเข้าวัดถือศีลบวชชี อุทิศบุญให้กับทศและนางพญางู ส่วนนางพญางูนั้นก็ได้อโหสิให้แก้ว เพราะตนก็มีส่วนผิดเช่นกัน และไม่อยากให้ความอาฆาตมาทำร้ายตนเองและคนที่รักอีก ความอาฆาตพยาบาทก็เหมือนกับไฟที่จะคอยเผาใจผู้ที่มีให้เกิดทุกข์ ถ้าเรายุติได้ ชาติหน้าก็คงไม่ต้องมาจองเวรกันอีก